วันนี้พวกเราเสียเวลาล่าไปหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่า พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ใหญ่จากถ้ำพระพุทธไสยญาติวาริชภูมิ ท่านอาจารย์ทองจันทร์ ท่านได้นำธรรมาสน์ ที่ท่านเห็นนั่งอยู่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มีลำโพงมีอะไรอยู่ข้างล่างแต่ยังไม่ได้ต่อเสียงใส่ ที่ท่านเห็นนี้จะเป็นเขาละมั่ง เขาละมั่งไม่ใช่เขากวาง คนโบราณเคยพูดตรัสไว้เมื่อศาสนาเสื่อมสิ้นไป คนทั้งหลายจะเป็นผู้ไร้ศีลไร้ธรรมจะเบียดเบียน ต้นไม้ป่าเขาลำเนาไพรรับสัมสัตว์ทั้งหลายก็จะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไป มีแต่ดินบ่มีไม้ดินสิไงเป็นผง บ่มีดงดอนบังสิเกิดเป็นทะเลแหลง สายทลาสิเคินแห่งแสงสุรีสิหอนจี ชีวิตสัตว์ตำเสือสิสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ สัตว์เหล่านี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว เห็นแต่เขามัน ก็เลยทำบุญหามัน <coughs> เอามันมาเป็นธรรมาสน์และลึกถึงการแสดงธรรมพระพุทธเจ้าที่ป่าอิสิปตนมิกทายวัน ไอเดียแนวคิดของท่านดีมากท่านพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ทองจันทร์อยู่วัดท่านมีแต่กวางมีแต่ละมั่งมีแต่อะไร สงสัยท่านคงจะเคยเกิดเป็นกวางเป็นละมั่งมาก่อนสมัยก่อน ท่านชอบคนเดียวไม่พอมาทำให้อาตมาชอบด้วย ก็เลยไปหาแคะหาเก็บมา ทีนี้เราก็จะเห็นสองข้างถ้าเขาไปอย่างนี้เป็นละมั่ง องค์อ้วนๆบกวนสวนกินเขาไห้ ดงสิไกลจากฝูงหมู่ใหม่ไทยสิเอิ่นสังเล่า เสื้อเขาเจ้าสิไกลจากแนวเขาเหนียว เขียวสิหนีไกลเหลืองไกลแดงด่างดำบดูใด ใส่สิหนีไกลห่วยบ่หัวซ่าเอามาใส่ ไหมสิไกลจากหมอนค้นสิอ่อนแอวหา ฝูงหมูทลิท่าเสือค้นจนจรสิจำจากภาคจากวัดและบ้านปานหลี่อยู่ดง นั่นคนโบราณพูดไว้ วันเดือนปีสวยง่วควายสิหาหยา ตุนสินี้จากหยาหน้าอ่อป่าแซง สัตว์เหล่านี้จะไม่ไปกินข้าวไร่จะไม่เป็นไปเข้าสวนเข้านาของใคร มันจะไปกินยังไงล่ะมันตายหรอมีแต่เขามัน ดงก็เลยหนีจากฝูงหมู่ใหม่ไทยเสือเอิญสังเล่า กั้งโกบเรียกหากันคนละฟากฝั่งแม่น้ำของ แบ่งพี่แบ่งน้อง ใส่สินี้ไกลห่วยบ่หัวซ่าเอามาใส่ ทุกวันนี้เขาไม่ไปใส่ชัยไม่ไปดักชัยอยู่ในห้วย ปีนขึ้นไปใส่น้ำเสาเฮือน บนเพิ่นสิได้ปาหาบหนึ่ง เอาไปใส่ไว้น้ำนารถหอยมาลองตองแตง ปลาผีบ้าใส่บุญในสิปีนไปใส่น้ำเพิ่น มันถึงคราวมันจะเปลี่ยนแปลงไป ท่านก็เลยระลึกถึงป่าอิสิปตนะ มิทายวัน พอดีท่านก็เลยทำ ธรรมจักรข้างหลังนี่ก็เป็นธรรมจักรหินของเราอยู่แล้วมันก็เลยคล้ายๆย้อนยุค ลำลึกถึงสมัยครั้งพุทธกาล อิสิ แปลว่าฤาษี ปัตตนะแปลว่าเวียนมาตกลง เหมือนที่น้ำไหลไปตกปากน้ำอย่างเมืองปัตตนะ ที่ประเทศอินเดีย เมืองปาตลีบุตรแต่ก่อน มิคะก็คือเนื้อคือพวกกวางพวกเก้งละมั่ง ทายะวันแปลว่าปลาที่เขายกให้เพื่อสงวน พันธุ์พวกกวางพวกสัตว์เหล่านี้ ปลาตรงนั้นมันพิเศษหน่อยพวกฤาษี ฤาษีทั้งหลายเหาะมาแล้วก็ตายบนอากาศแล้วก็ตกลงมาตรงนั้น เขาจึงเรียกว่าอิสิปตนะ ที่ฤาษีทั้งหลายมาตกลงตายตรงนี้เป็นป่าช้า ชาวบ้านเขาเห็นนานๆก็เห็นที่ ต่อมาฝูงกวางตรงนั้นท่านก็เลยไม่ให้ใครฆ่ามัน กลายเป็นว่ามันก็เลยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์เขาเลยยกให้หมู่กวางเหล่านี้ทุกวันถ้าเราไปประเทศอินเดีย ที่ สารนาถ ที่แสดงธรรมก็ดีเราจะยังจะเห็นอยู่กวางพวกอินเดียเขายังรักษาไว้ อันนี้มาเป็นภาพจำลองซะ พุทธภาษิตที่เราสวดมาเมื่อกี้นี้เป็นบทปฏิบัติที่เราทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ ทั้งญาติโยมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า จะไม่ได้ฟั่นเฟือจะไม่ได้เลอะเลือนจะไม่ได้ไปขัดแย้งกัน ทุกวันนี้มีสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นมาหลายหลายแห่ง ไปแห่งหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่งไปแห่งหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่ง <coughs> ถ้าโยมไปมากก็ยิ่งสับสน ไม่รู้อะไรจริงอะไรแท้ เพราะฉะนั้นพวกเราเอาตามภาษาคนไม่ฉลาด จะเรียกว่าคนโง่เดี๋ยวก็จะพากันโกรธเองอาตมาโง่ด้วยกันนี่แหละ เอาตามหลังพระพุทธเจ้านี่แหละเรา สูตรที่สวดมาเมื่อกี้นี่มีทั้งหมด มัน3สูตร แต่อาตมาค่อยเอามาตัดมาแต่ละตอนละตอนพอมาสานใส่กัน ให้รู้ ตอนแรกนั้นมันจะเป็นเรื่อง เวสาลีสูตร ตรัสที่เมืองเวสาลี มีถึง2แห่งในพระไตรปิฎกเล่มที่1พระวินัยนี่ก็มีแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ไป เข้าไปพักผ่อนอยู่15วัน เรียกว่าอยู่ในปฏิสัลลีนวิหาร อยู่ในที่หลีกเร้นอยากจะพักผ่อน ไม่ให้คนไปรบกวน ท่านได้พักได้ผ่อนนะพระพุทธเจ้า บางครั้งเป็น3 เดือน แต่อาตมานี่หมอห้ามไว้ก็ไม่ฟังไม่มีเวลาได้ปฏิสันลี คงได้ปฏิสลานั่นแหละเวลามันหมดลมเลยท่า ท่านก็สั่งสอนพระไว้หมดว่าอันใครๆไม่พึงไปรบกวนเราเราจะอยู่ปฏิสันลี สักกึ่งเดือน ยกเว้นแต่ผู้นำบิณฑบาต ก็มีแต่พระอานนท์หรือพระองค์ใดองค์หนึ่งเอาอาหาร ใส่บาตรแล้วก็ไปถวายท่านท่านไม่ได้สนใจกับใครท่านพักเสวย ความสุขอยู่ในวิหารธรรมของท่าน ก่อนที่ท่านจะไปท่านแสดงธรรมอันประกอบไปด้วยการพิจารณาอสุภะ เพ่งพิจารณาร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความไม่งามเป็นที่ไหลเข้าไหลออก ถ่ายเท ของซากพืชซากสัตว์ มีแต่ของไม่สวยไม่งามเน่าเปื่อยอยู่เป็นนิด ไม่พึงเข้าไปยึดถือไปรักไปชอบจงคลายกำหนัดพิจารณาเรื่องนี้ให้หนัก พระทั้งหลายก็สมัยก่อนนี่เชื่อฟังอย่างสุดเกล้าสุดหัว นั่งเพ่งดูความไม่สวยไม่งามตนเองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดูเข้าไปข้างในดูออกมาข้างนอก ดูอาหารที่กินเข้าไปลงไปในท้องเหมือนไถ่สองปากเอาเข้าทางนี้ไหลออกทางโน้น ดูไปดูมามันเกิด อารมณ์อันยิ่งใหญ่ติดตราตรึงใจเห็นตนเองเป็นซากเป็นศพหน้าขยะแขยง พากันฆ่าตัวตาย เอาบาตรเอาจีวรเอาอะไรไปจ้าง บอกให้องค์อื่นส่วนมากก็มีสามเณรสมณกุตตกะตาเถน บวชเมื่อแก่แต่ไม่ยอมเป็นพระ ให้ตาคนนั้นแหละ เป็นคนฆ่าให้บอกว่าไม่บาปหลอกให้พวกเราปลงชีวิตซะสิ้นซะจะได้เบื่อหน่ายนี่จะได้พ้นไป แกก็ฆ่าวันละคนสองคนหนักๆเข้าวันละ9 คน 10 คนตัดคอให้ที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุหา ตัดแล้วก็ล้างดาบสีแดงๆอยู่ในน้ำนึกสลดใจอะไรกันหนอเราเนี่ยเกิดมา ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวชดีๆแล้วก็มาฆ่าคนมันจะไม่บาปเหรอ เทวดามิจฉาทิฏฐิก็ไปยุอีกได้บุญได้บุญฆ่าไปเถอะ ท่านได้สงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์ แกฆ่าแกไม่ได้ฆ่าฟรีๆได้บาทด้วยได้จีวรด้วยรวยเลย รับจ้างฆ่าโดยสมัครใจ พอพระพุทธเจ้าออกมา เมืองเวสาลีป่ามหาวัน อ้างว้างหวงเหวงเคยมีพระ เกลื่อนกล่นบัดนี้ไปไหนกันหมดแม้แต่ผ้าเหลืองก็หาดูยาก พระอานนท์ก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจเล่าให้ฟัง ก่อนที่พระองค์จะเข้าไป สู่ปฏิสันลีนวิหารนั้นได้เทศนาสัมปยุตแสดงธรรมอันประกอบไปด้วย อสุภกรรมฐานบุคคลเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นดูตนเองเหมือนซากเหมือนศพห้อยอยู่ตามคอ เบื่อหน่ายก็เลยเล่าความจริงให้ฟัง ขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอย่างอื่นเถิด อันเป็นที่สบายแห่งการพิจารณา เจโตวิจรณสัปปายา เอกันตกุศลายติกา อริยาโลกุตตลา ขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อความสบายแห่งจิตในการพิจารณา เอกันตกุศลายติกาเป็นไปเพื่อความเป็นกุศลความฉลาดอย่างเดียว อริยาโลกุตตลาเป็นไปเพื่อความประเสริฐอยู่เหนืออยู่ไกลกิเลสเป็นไปเพื่อความเหนือโลก อภิสันเลขิกาเป็นไปเพื่อความขัดเกลาอย่างยิ่งแต่ไม่ให้มันโลดโผน ให้มันสบายสบายขันมันเบ้าภาษาเฮาก็ว่าอันเนี้ยมันง่ายๆขนา มีอยู่บ่อดเอามาสอนในถอนคนหน่อย นี่ เจโตวิจารณสปายาไหม อันที่มันพิจารณาง่ายๆไม่หนักหน่วงไม่รุนแรงไม่โลดโผนใครทำก็ได้คนโง่คนฉลาด โอ้พระพุทธเจ้าของเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอานนท์ เธอจงไปเรียกภิกษุทั้งหลายที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีนี้ มีเท่าไหร่ไปเรียกมาให้หมด ท่านก็เลยไปเรียกตีกลองร้องป่าวมา แล้วก็เลยได้แสดงธรรมสิ่งที่มันทำให้ง่าย เจโตวิจารณสปายาสะดวกสบายในการพิจารณาทางจิต เอกันตะกุศลายติกาเป็นไปเพื่อความฉลาดอย่างเดียว ไม่เป็นไปเพื่อโง่ พอเรียกมาเสร็จท่านก็แสดงอานาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละแต่อาตมาไปหยิบมานิดเดียว คันจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นบบาทมันยาวเอากระดอกกระเดีย สังยุตตนิกายมหาวารวรรคหรือตั้งแต่เล่มที่หนึ่งมันก็เยอะ ก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแล้วก็เอาไปทำ แม้อาตมาเองก็ทำมาตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ ไปเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนู้นออกวัดนี้เลิกจากศาสนาคริสต์แล้วก็ไปลองทำเล่น ลองทำเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไร ไปนั่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่สวดมานี่แหละ แต่รู้สึกว่ามันติดมันสบายคนโง่ๆอย่างเราก็ทำได้ แต่ไปหัดทำอย่างอื่นยากที่สุดเลย ไปทำยุบหนอพองหนอ โง่อย่างอาตมานี่ทำยาก มันไม่เหมาะ ก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าว่าวิ เจโตวิจารณสปายา สบายสะดวก ง่ายแก่การพิจารณาทางจิต เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรียกมาให้หมดเมื่อเรียกมาแล้วท่านก็สอนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากนี้ มันจะสงบมันจะระงับปราณีต ชื่นใจ ฟังให้ดีนะว่าถ้าทำไปทำไปมันจะชื่นใจ อานาปานสตินี้กายก็ไม่ลำบากจิตตาของเราก็ไม่ลำบาก เกื้อกูลแก่สุขภาพทางกาย เกื้อกูลแก่สุขภาพทางจิต ไม่ต้องการพลังงานเผาผลาญอย่างที่เรามานี่เราเคยกินข้าววันละหลายหน มากินอยู่ที่วัดนี่วันละครั้งเดียวสายๆก็ไม่เหน็บไม่เหนื่อยมันเกื้อกูลเพราะเรามานั่งทำอานาปานสติ แต่ถ้าทำอย่างอื่นต้องกินมากกว่านี้ แล้วก็เหนื่อย นี่ก็เหนื่อย อานาปานสตินี้เขาจะเกื้อกูลต่อสุขภาพทั้งทางกายทั้งทางจิต เตรียมความสดชื่นไว้ให้แก่จิตแก่ใจเพื่อรอรับการงานอันจะพึงมี จะพักจะผ่อนเวลาใดก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังทำกรรมฐานอยู่ ขี่รถขี่เรือไปไหนมาไหน นั่งรอคนโน้นคนนี้นั่งเล่นก็ดูลมหายใจไปมันก็สงบระงับ ท่านจึงบอกว่าเหมือนฝน หน้าเดือนสี่เดือนห้า คิมปัจฉิเม คิมหัง ฤดูร้อนปัจฉิเมมาเส เดือนท้ายแห่งฤดูร้อนเดือนห้า ที่ฝุ่นตลบอบอวน ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาใหญ่ๆฝุ่นนั้นก็อันตรธานไป จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วย อกุศลธรรม คิดไปในเรื่องกามารมณ์คิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้า อะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจ ทำให้มันเป็น สิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแล้ง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโคฐานะโสอันตรธาเพติบูปะสเมติ ฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นธุลีละอองนั้น ให้สงบอันตรธานไปฉันใด อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบ ประณีต เป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิตใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติ ทำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยาก จะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูง ก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่าน แต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไป ถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโก เย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่า ถ้าเธอทั้งหลาย จักพึงหวังว่า กายของเรานี้จะไม่ลำบาก คือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวความ กดดันขัดแย้ง มันจะคลายตัวของมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร เพราะกายนี้จะระงับลง มันจะส่งให้เกิดปาโมทย์บันเทิงใจส่งให้เกิดความปลาบปลื้มเอิบอิ่ม ในการกระทำนั้น เมื่ออารมณ์เอิบอิ่มในใจพอใจขึ้น กายนี้ก็สงบ คือปวดเจ็บปวดนี่หายไป เมื่อกายสงบใจก็เกิดสุข ปัสสัทธิส่งให้เกิดสุข เมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมาธิ ท่านจึงบอกว่าถ้าเธอหวังว่ากายนี้จะไม่ลำบาก ตาของเราจะไม่ลำบาก ภิกขุงเจปิอากังเขยะ ถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่า เนวะเมกายโยกิรมตินจักขูนิ อนุปาทายะจะเมอาสเวหิจิตตังวิมุตติ ถ้าเธอจะหวังอยู่ในใจว่ากายของเรานั่งสมาธิไปอยากให้มันลำบาก ตาของเรานี้อย่าให้มันลำบาก จิตของเราก็หลุดพ้นจากสิ่งร้อยรัดในจิตในใจไปสู่ความว่างๆเบาๆ อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพ เธอจงกระทำไว้ในใจให้ดีๆตรงนี้ย้ำหน่อยว่ากระทำให้ดีๆสาธุกัง มนสิกาตโพ กระทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละ หมายความว่าไม่ได้ทำเล่นๆตั้งใจแล้วก็ศึกษา สังเกตหายใจอย่างไรกายจะสบาย หายใจอย่างไรมันจะผ่อนมันจะคลายหายใจอย่างไรจะมีความรู้สึกตื่นเต็มเบา มันเกี่ยวกันหนา ลมหายใจอันเดียวนี่เกี่ยวหมดเลยทั้งชีวิต ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรม จะบริบูรณ์ มันเกี่ยวกับกายถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ลำงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลมหายใจผิดปกติ เวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจมันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้นมันจะยาวมันจะ กระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆหายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไปมันค่อยไหลเข้ามาความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้นนะ ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จอสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาได้แย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆ มันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ยินข่าวลูกตายเสีย ได้ยินข่าวว่าผัวมีเมียน้อย ได้ยินข่าวว่าเมียมีชู้ ลมหายใจเป็นอย่างไร ผิดปกติขึ้นมาทันที ถ้าได้ยินข่าวไม่ดีกลับมาสู่ลมหายใจ ไม่นานปกติ ผิดปกติก็กลับมาอีก หัดทำบ่อยๆลองดูก็ได้พรุ่งนี้หากินของเผ็ดๆเวทนานะเผ็ดนั่นก็เป็นทุกขเวทนา เอาอะไรเผ็ดๆมากินดูสักคำแล้วก็ กลับคืนมาดูลมหายใจให้มันละเอียด ไม่ให้มันเร่าร้อนเหมือนเผ็ด เผ็ดก็จะหายไปโดยไม่รู้สึกตัวหายไปเร็วๆนั่นแหละ เวลาใดถูกแมงป่อง สัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ต้องไปสนใจกับพิษอันนี้กลับคืนมาปรับลมใหม่หายใจให้สบายเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พิษเหล่านั้นก็จางหาย อวิสาขตมนสตา พิษก็จะไม่สามารถเข้าไปเสียบแทงในจิตในใจ